รุ่นต่อไปของกระบะ Toyota Hilux ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในอีก 3 ปีข้างหน้านี้ สื่อออสเตรเลียเปิดเผยข้อมูลว่า จะมีเครื่องยนต์ดีเซล V6 ที่ให้พละกำลังมหาศาล แม้จะมีความน่าสนใจในเวอร์ชันไฮบริด แต่ขุมพลังดีเซลยังเป็นตัวหลักของกระบะโตโยต้า ขุมพลังเทอร์โบดีเซล V6 ใหม่ จะไม่มีการติดตั้งในทุกเกรดนะครับ เช่นอาจจะมีเฉพาะเรือธง GR Hilux คาดว่าจะมีกำลังมากถึง 230 กิโลวัตต์ หรือ 313 แรงม้า แรงบิด 690 นิวตันเมตร นั่นหมายความว่ากำลังจะมากกว่า Ford Ranger Raptor โฉมใหม่ ที่จะมีการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล V6 Power Stroke ขนาด 3.0 ลิตรจาก F150 ให้กำลัง 185 กิโลวัตต์ หรือ 252 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์หลักของ All New Toyota Hilux จะยังคงเป็นเทอร์โบดีเซล 4 สูบ หากมองถึงคู่แข่งในตลาดปัจจุบันของออสเตรเลีย รถปิกอัพที่มีกำลังมากที่สุดจะเป็น Volkswagen Amarok 580 272 แรงม้า แรงบิด 580 นิวตันเมตร ก่อนหน้านี้โตโยต้ากล่าวว่า จะใช้ประโยชน์จากการเรียนรู้เกี่ยวกับรถแข่ง Hilux ในรายการแรลลี่ดาก้าเพื่อทำการพัฒนาเวอร์ชันสมรรถนะสูง GR Hilux ที่จะต้องมีการอัปเกรดแชสซีใหม่ ช่วงล่างรองรับการลุยได้อย่างสมบุกสมบัน รวมถึงจุดสมดุลของตัวรถอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการชิงอำนาจสูงสุดของยอดขาย กลุ่มกระบะขับเคลื่อน4ล้อทั่วโลก ทางด้านคู่แข่งอย่าง All New Ford Ranger ที่มีกำหนดเปิดตัวปลายปีนี้ในออสเตรเลีย และพร้อมจำหน่ายในช่วงต้นปี 2022 สำหรับเวอร์ชัน Raptor จะติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล V6 ขนาด 3.0 ลิตร อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้น แต่ในบางตลาดเช่นอเมริกาเหนือ จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 2.7 ลิตรเทอร์โบคู่ ให้กำลัง 230 กิโลวัตต์ หรือ 313 แรงม้า แรงบิด 540 นิวตันเมตร นับว่าเป็นการท้าชนตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวเลยนะครับ ความน่าสนใจของกระบะยุคถัดไปนั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะคนไทยมีโอกาสได้สัมผัสกันอย่างแน่นอนครับ